ฉีดยาคุมหญ้าครับพี่น้อง ที่ฉีดยาคุมหญ้าเนาะ ยาคุมนะครับ ใส่อ้อยแล้ว อ้อยแทงหน่อแล้วก็ฉีดยาคุมบาดนี้ ใส่โดรนครับ ใส่โดรน นี่ครับ ใส่โดรนครับ เบิ่งครับพี่น้อง สมัยนี้บ่ต้องคนย่างเลย นะครับ ใช้โดรนฉีดเลยครับ อ้อยแทงหน่อแล้วก็ฉีดยาคุมหญ้าเนาะ นี่ครับ
เอา อ้อยบ่ตายหรือ
สมัยนี้ง่ายๆ เนาะครับเนาะ บ่ต้องยุ่งยากหลายคนเลย จ้างคนเดียวเรียบร้อยครับ มาแล้ว นี่ คนนะครับ แล่นขึ้น บินขึ้นลงอยู่นี่ วนไปวนมา นี่ครับ นี่ คนยืนปรับอยู่เทิงๆ เลยผู้เดียว ง่ายครับเดี๋ยวนี้ บ่ต้องไปยุ่งยากอิหยังยากเลย นี่ครับ เห็นบ่ นี่ เห็นว่าลางๆ เนาะ มันสะท้อนกับฟางข้าว ฟางอ้อยเนาะ มาแล้วนั่นนะ ฉีดมาเทิงๆ น่ะ มาใส่ยาใหม่นะ อ๋อ อวยกลับ ฉีดแล้วอวยกลับ ใส่ยาใหม่เนาะ ผสมยาอีก ใส่ นี่ โอ้